สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปแกะกล่องครับของใช้ในบ้านที่ผมสั่งมาจาก lazada อีกเช่นเคยครับต้องบอกก่อนครับว่าของที่แรกๆที่ผมเคยสั่งมาจาก lazada เนี่ยก็คือเตาแก๊สครับซึ่งตัวเก่าที่เคยสั่งมาราคาประมาณ700กว่าบาทนะใช้งานมา10 ปีเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ย้ายมาบ้านใหม่แล้วดังนั้นเราจะสั่งเตาแก๊สตัวใหม่มาครับเตาแก๊ส Kashiwa X2500 ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ครับอย่าลืมกดสั่งได้จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยครับ
ที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง T3B เป็นครั้งแรกนะครับ ที่นี่ไม่มีจำหน่ายสินค้าใดๆนะครับ เป็นเพียงช่องรีวิวสินค้าเท่านั้นเอง แต่เพื่อนๆสามารถสั่งสินค้าแบบเดียวกับที่ผมรีวิวได้จากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ และเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องผมจากปุ่มติดตามครับ หรือปุ่ม subscribe แบบนี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงทุกวันศุกร์วันเสาร์และยังมีคลิปพิเศษเกือบทุกวันเลยเวลา2ทุ่มตรง
โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับตัวใหม่เลยนะซึ่งหน้า front ตัวนี้นะครับไม่ใช่สแตนเลสแล้วนะครับเป็น front กระจกครับตามสมัยนิยมนะเพราะว่าเตาแก๊สแพงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าในห้างขายเนี่ยตัวหนึ่ง 2,000 กว่าบาทขึ้นไปนะเป็น front กระจกครับวันนี้ก็ผมสั่งมานะตัวนี้ front กระจกที่สำคัญครับราคาบอกเลยฮะโปรพิเศษไม่ถึงพันครับส่วนคนที่สั่งหลังจากโปรพิเศษไปครับอาจจะราคาพันต้นๆนะแต่ผมก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงเลยโอเคครับเนื่องจากของมันชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับเราก็เลยต้องมาแกะกันที่พื้นครับแกะกล่องออกมานะครับก็จะเจอเตาแก๊สครับตัวนี้นะฮะ หัวด้านหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นหัว เทอร์โบนะครับที่เรียกว่าหัวเทอร์โบนะส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยหัวอินฟราเรดครับหลังจากที่ได้กลับเข้าไปดูในแอป lazada นะรู้สึกว่ารุ่นนี้เขาจะขายหมดไปแล้วครับตอนนี้เนี่ยถ้าใครสั่งเนี่ยจะเป็นอินฟราเรด2ข้างนะจริงๆผมชอบหัวอินฟราเรดมากกว่านะถ้าเป็น2ข้างก็ดีฮะแต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงครับสังเกตว่า front ที่ให้มาตัวนี้ครับเป็น front กระจกนะครับก็ทำความสะอาดง่ายกว่าสแตนเลสนะครับนี่ครับก็ตัวสวิตช์นะครับเป็น จุดไฟอัตโนมัตินะครับแล้วก็ปรับระดับแก๊สได้นะนอกจากนั้นครับของที่ให้มาในกล่องครับก็มีใบรับประกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ ที่รองหัวเตานี่เสร็จแล้วสวยงามสมบูรณ์มากครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ครัวผมก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามีเตาแก๊สใช้แล้วครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าห้ามใช้กับหัวแก๊สปรับแรงดันนะครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้ว โอเคครับทดสอบกันสักหน่อยนะฮะอันนี้ฝั่งนี้หัวเทอร์โบ โอ้ แรงครับหัวเทอร์โบแรงฮะ ส่วนฝั่งนี้ครับหัวอินฟราเรด ครับสรุปใช้งานได้ดีครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ครับสามารถสั่งได้จากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโอ้ยเตาแก๊สถูกๆใช้งานกันยาวๆครับ
เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปวิดีโอของผมได้จากการ์ดที่ใส่ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดทุกอย่างครับที่มีนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ